โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา แจกโค้ดฟรีกันในเว็บของ VIP Store Shop นะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเติมโค้ดนะครับผมสำหรับ ใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้าเว็บไว้ให้ที่คอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนก็กดเข้าเว็บได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคผมเข้าไปที่เติมโค้ดนะผมก็สำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ตรงนี้กรอกตามได้เลยนะครับก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นนี้เลยนะผมเป็นVIP S J แล้วก็ E4 นะครับทุกคนก็ กรอกตามนี้ไปแล้วก็กดตรวจสอบนะครับ นี่ผมได้โค้ดสำเร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะครับ นี่เลยผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะครับผมก็ใครไม่ทันนะผมรอติดตามคลิปหน้าได้นะครับผมก็สำหรับ แจกโค้ดวันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมใครชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว ไว้มาแจกกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ